สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูเป้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำที่มีรอเรือ2ตัวติดกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูบทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำความรู้จักคำที่มีรอเรือ2ตัวติดกันนะคะ นี่รอเรือตัวแรกนะคะ เป็นคำที่ออกเสียงไม้หันอากาศนะคะ และรอเรือตัวที่2เป็นคำที่ออกเสียงตัวนอหนูนะคะ ก็คือตัวสะกดนะคะคำที่มีตัวรอเรือ2ตัวนะคะ จะใช้แทนตัวไม้หันอากาศและตัวนอหนูเขาเรียกว่า รอหันค่ะ เด็กๆคะเรามาดูคำที่มีตัวรอเรือ2ตัวนะคะ เขาเรียกว่ารอหันนะคะ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะมาอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะกรอหันอ่านว่ากันนะคะพอรอหันอ่านว่าพันสอรอหันอ่านว่าสัน และคำสุดท้ายหอรอหันอ่านว่าหันค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำนะคะคำที่มีรอหันไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าจัดสรร สวรรคต และคำสุดท้ายจันยาค่ะ เด็กๆคะเรามาดูคำที่มีรอหันคำที่มีตัวสะกดนะคะ เวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงอะนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะกรอหันมอม้านะคะ เวลาเราสะกดคำเราจะสะกดว่ากอะมอกำแต่เราเขียนคำอ่านเราจะเขียนเป็นกอำกำค่ะ ตัวที่2นะคะทอทงรอหันมอม้านะคะ เวลาเราสะกดเราจะสะกดว่าทออะมอทำแต่เราเขียนคำอ่านเราจะเขียนเป็นทออำทำค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะพอรอหันคอควายนะคะ เราจะอ่านว่าพออะกอพักนะคะ และคำสุดท้ายค่ะวอรอหันคอควายนะคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าวออะกอวักค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะคำรอหันคำที่มีตัวสะกดค่ะคำแรกนะคะ ธรรมชาติคำที่สองพรรคพวก และคำที่สามนะคะ คุณธรรมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนนะคะคำที่มีรอหันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะอย่าลืมกลับไปทบทวนคำที่มีรอหันนะคะ ในคลิปต่อไปเราจะมาเจอเรื่องอะไรนั้น เด็กๆต้องรอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ